ด้วยที่ว่า ธรรมะ คำสอนของพระพุทธองค์เป็นสัจธรรม ถ้าได้เห็นถึงสัจธรรมในสิ่งนั้นๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับในชีวิตของเรา เราก็จะผ่านพ้นไปได้แน่นอน เพราะว่าหลัก สัจธรรมที่ สอนนั้น ก็คือว่าถ้าเราไม่ทวนกับ ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ ได้หลักข้อคิดความคิดจากที่เป็นธรรมชาติ เราก็จะอยู่กับธรรมชาติ จะไม่เกิดการต้านทาน ไม่เกิดการยึดติด ไม่เกิดการ ทำอะไรที่มันเกินตัวเกินไป โดยที่ว่าความจริงแล้วหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์นั้นมีเยอะมากมายทีเดียวนะคะ ดังที่เขาพูดว่า มีเป็นป่า แต่ว่าในสิ่งที่เราได้รู้ หรือแม้กระทั่งจากประสบการณ์ของดิฉันเอง แค่ข้อเดียวนะคะ ธรรมะข้อเดียว อย่างเช่นว่าให้อยู่กับปัจจุบัน แค่นี้ค่ะ ถ้าเราทำได้แล้วนะคะ ชีวิตเราก็จะแตกต่างจากที่ว่าเดี๋ยวไป ย้อนหลังไปในอดีต ความคิดปิ้งขึ้นมา หรือว่า ไป ในอนาคตนะคะ ท่องไปแล้ว แต่ทั้งๆที่ว่าเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อเดียวจริงๆค่ะ ถ้าไม่เชื่อนะคะ ก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ ว่า ให้ความคิดของเรา อยู่กับ สิ่งที่เราทำ อยู่กับสิ่งที่ เราเห็น อยู่สิ่ง ที่เราได้ยินณขณะนั้น ปัจจุบันนั้น และท่านก็จะได้สัมผัสกับตัวเองค่ะ ว่า โอ้โห นี่ขนาด ใบไม้กำเดียว ธรรมะข้อเดียวนะคะ ยังได้มีผลทำให้เรารู้สึกมันโล่งมี แต่มีพลังขึ้นมามากมาย มันเป็นแบบนี้เอง ขอสาธุอนุโมทนานะคะ ทุกท่านที่ได้มีส่วนหรือไม่มีส่วนส่งใจมา เพราะว่าเข้าใจว่าในการที่จะมาเนเธอร์แลนด์มาร่วมงาน นะคะ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ไกลไปหรือติดขัดงานหรือว่า รถไม่มีอะไรบางทีมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ที่ดิฉันอัด วิดีโอมาถ่ายภาพมาและท่านได้เห็นแล้วก็อาจจะ มีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ ถึงไม่ได้มาด้วยตัวเอง และถ้ามีสิ่งไหนภาพไหนหรืออะไรอย่างไรนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าโอ้ เนื่องจากว่าที่ดิฉันเป็นผู้หญิงนะคะ จะยากมากเลยในการที่ไป อัดวิดีโอ แล้วก็ที่มีพระคุณเจ้าหลายสิบร้อยรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าด้วยที่ตั้งใจ อยากจะได้ภาพมาฝากท่านที่มีจิตศรัทธา แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมาด้วยตัวเอง หรือแม้กระทั่งว่าเป็นคลิปที่ ท่านสามารถที่จะย้อน กลับดูได้เมื่อไรก็ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็ลำบากใจเหมือนกันบางทีไปยืนใกล้ท่าน พระคุณเจ้า หรือว่าอาจจะต้องยืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดิฉันมีความตั้งใจที่จะนำภาพมาฝากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออภัยถ้าเผื่อเห็นว่าโอ้มันไม่น่าสมควรเลยนะ คุณเป็นผู้หญิงหรืออะไรยังไง ที่ทำก็อยากที่จะตอบแทนเนี่ยค่ะ ชีวิตในปัจจุบันนี้มีความสงบสุข ก็เพราะว่านำข้อธรรมะมาปฏิบัติและได้เห็นถึงผลประโยชน์นะคะ ว่า ในโลกนี้ในสังคมหรือในประเทศต่างๆนะคะ ก็มีเรื่องราวมีสงคราม มีการทะเลาะวิวาทหรือมีการประท้วงที่ทำลายสิ่งของเผา หรืออะไรที่ร้ายๆนะคะ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้น แต่ที่สำคัญก็คือและเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไงในการที่จะมี พลังบวก และใช้พลังบวกของเรานี้เพื่อเป็นประโยชน์ ต่อครอบครัวของเราเอง ต่อสังคมรอบด้าน และที่สำคัญก็ จะได้บำเพ็ญประโยชน์สนับสนุน ใน ส่วนอื่นๆในโลกนี้ที่มันจะทำให้ เกิด การเป็นสร้างสรรค์นะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นความในใจที่อยากจะพูดในวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ดิฉันมีความสุขทุกครั้ง และยิ่งกับความสุขก็คือความเบิกบานใจ ความโปร่งโล่งสบายใจในการที่ได้มาเห็นพระคุณเจ้าได้มากราบทีเดียว โอ้โห เป็น 200-300 รูปเลยนะคะ ในพรุ่งนี้ก็จะมีงานฝังลูกนิมิตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนก็จะมากกว่านี้ ดิฉันก็คิดอยู่เหมือนกันว่าวันนี้ฝนตกก็ให้เขาตกไปเลยนะคะ เท่าที่ จะตก เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ได้ข่าวแล้ว แต่ว่าจะจริงหรือไม่จริงอะไรยังไง ว่าพรุ่งนี้อากาศจะดีมากนะคะ มีแดด มีก็ดี ไม่มีก็ดี ในสิ่งที่สำคัญก็คือให้ใจดี เท่านั้นเป็นพอค่ะ นั่นคือความคิดของดิฉันนะคะ เป็นการแชร์ประสบการณ์ค่ะ